สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานการเงินและสุขภาพของท่านนั้นเป็นยังไงบ้างจะราบรื่นคล่องตัวดีหรือไม่สุขภาพดีหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกันย์ถ้าท่านมีการพูดคุยปรึกษาหารือหรือว่าขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากใครก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะท่านมีเสน่ห์คนให้การช่วยเหลือดีคนรักเมตตาคนสงสารนอบน้อมถ่อมตนวาจาเด่นช่วงนี้มักจะได้รับสิ่งดีๆจากการพูดคุยการติดต่อผู้คนนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีค่ะ จะได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน ได้ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆถ้าท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะริเริ่มโปรเจกต์หรือว่าเริ่มที่จะขายสินค้าเปิดร้านช่วงนี้ถือว่าการเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีนะคะคนรักและเมตตามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหรือว่าการเริ่มต้นโปรเจกต์ใดๆก็ตามถ้ามีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีใครบางคนคอยให้คำแนะนำมีคนดีอยู่เคียงข้างค่ะแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสก็คือว่าท่านจะเหนื่อยหน่อยงานยุ่งงานเยอะโดยเฉพาะท่านใดที่รับราชการพนักงานบริษัท สิบถึงยี่สิบ กันยายนนี้เป็นช่วงจังหวะที่งานเยอะมากจะมีงานไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆและสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านเป็นคนที่วาจาเด่น พูดจาดีน่าเชื่อถือแต่เป็นคนที่ ถ้า เหลืออดเหลือทนนะคะ คำพูดคำจาของท่านนี้คือเป็นคนที่วาจาเชื่อเฉือนระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟังนะคะข้อดีก็คือว่าท่านใดที่ เป็นนักคิดนักวางแผนหรือว่าถ้ามีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะท่านจะได้ลงมือทำท่านจะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นมีการพัฒนาตัวเองมีความเจริญก้าวหน้าเด่นด้านการวางแผนนะคะเด่นในเรื่องของการทำงานผลงานดีผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะชาวราศีกันย์ถามว่ามีปัญหาไหมมีตามปกติแต่ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นท่านจะแก้ไขได้เพราะว่าเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ท่านคุ้นชินนะคะ ข้อดีก็คือว่าถึงแม้ว่าการทำงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่างานจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแต่หากท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นช่วงนี้ถ้างานใดก็ตามที่ท่านนั้นสามารถขอร้องหรือว่าใช้ไหว้วานให้คนอื่นทำแทนให้ได้สามารถ แบ่งงานให้เขาช่วยทำได้นะคะเพราะว่าคนให้การช่วยเหลือดีนะท่านมีเสน่ห์ค่ะมักจะมีคนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหาท่านจะเจอคนดีได้เพื่อนร่วมงานดีไม่ค่อยมีใครขัดแข้งขัดขานำเสนออะไรไปก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะโอ้ลุยให้เต็มที่เลยนะอยากจะทำอะไรทำได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการพูดคุยการเดินทางการติดต่อผู้คนนะคะมักจะส่งผลดีกับตัวท่านต่อมาเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษการเงินของท่านค่อนข้างที่จะราบรื่นและลื่นไหลนะคะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นมีปัญหาช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้มีโอกาสได้เงินพิเศษการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นค่ะในช่วงสิบวันนี้ ท่านใดที่พูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ายื่นเอกสารด้านการเงินเอาไว้และกำลังรอคอยข่าวข่าวนั้นจะเข้ามาและเป็นข่าวดีนะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทองปากให้โชคให้ลาภฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามให้ท่านรีบพูดคุยได้เลยนะคะท่านจะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ถ้าติดขัดมีปัญหาจะมีคนคอยช่วยเหลือโดดเด่นนะเนี่ยท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าต่างๆสิบวันนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรายรับของท่านเข้ามาดีนะคะบางวันจะมีกำไรมากเป็นพิเศษและต่อมาท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหรือท่านใดที่ กำลัง มองหางานพิเศษทำท่านจะได้ทำค่ะการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะ โชคดีตรงที่ว่ามีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือนะเนี่ย อืมการเงินถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ คาดหวังเงินจากส่วนใดก็จะได้มาด้วยประสบความสำเร็จบางท่านนะคะจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มจะได้ใช้สติปัญญาในการ สร้างสรรค์ผลงานหรือว่าหาเงินนะคะไอเดียดี ทำงานเก่งหาเงินคล่องลุยให้เต็มที่นะคะอย่ารีรออย่าอยู่นิ่งๆช่วงนี้การเงินค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรแต่อย่าลืมที่เตือนนะคะให้ท่านระมัดระวังคำพูดนิดนึงเพราะว่าพูดช่วงนี้รู้สึกว่าพูดตรงไปตรงมามากไปนิดนึงการพูดคุยจะต้องใจเย็นๆมีสติในการใช้คำพูดถ้าหงุดหงิดโมโหอย่าพูดเพราะว่าช่วงนี้ถ้าท่านพูดเรื่องราวดีๆและคาดหวังเรื่องนั้นๆมักจะประสบความสำเร็จนะคะพูดแล้วได้งานพูดแล้วได้เงินถ้ากำลังมองหาเพื่อนร่วมงานอยากจะมีหุ้นส่วนท่านก็จะได้หุ้นส่วนที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมมีโอกาสได้มานะคะแต่ว่าถ้าท่านไม่มีโชคลาภจากตรงนี้ไม่แนะนำท่านใดที่เป็นนักลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรพิเศษนะคะการเงินเด่นมากค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายเรื่องราวภายในครอบครัวค่าใช้จ่ายภายในบ้านบางอย่างจะเข้ามาเพิ่มขึ้นหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนรอบข้างคนในครอบครัว มีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าบางรายจ่ายจ่ายออกไปแล้วท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะคือจ่ายแล้วคนรอบข้างมีความสุขซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักและเคารพค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ว่ายังไงก็ขอย้ำว่าถ้าไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่แนะนำ ถ้าการเงินมีปัญหาท่านจะมีคนช่วยเหลือและจะแก้ไขได้ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วงนี้นะคะท่านจะต้องดูแลและรักษาสุขภาพนิดนึงเนื่องด้วยว่าท่านขยันทำงานอยู่ตลอดเวลาหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆส่งผลให้อ่อนเพลียง่ายนะคะเหนื่อยง่ายหายใจไม่ทั่วท้องฉะนั้นท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนอนพักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำเยอะๆรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะออกกำลังกายควบคู่กับการทำงานได้ยิ่งดีนะคะชาวราศีกันย์เป็นอันว่า สิบถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะการทำงานของท่านนั้นจะดีขึ้นลื่นไหลมากขึ้นแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะงานมากขึ้นการเงินจะมีโชคลาภมีดวงได้เงินพิเศษเรื่องเงินเงินทองทองแต่ให้ระมัดระวังคำพูดไม่จำเป็นไม่ต้องพูดถ้าท่านจะสั่งสอนใครจะตักเตือนใครขอให้ท่านนั้นพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลเตือนอย่างมีสติถ้าใจร้อนหรือว่าหงุดหงิดโมโหอย่าเพิ่งเตือนเพราะว่าคำพูดของท่านถึงแม้ว่าจะหวังดีแต่อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจคนฟังเพราะเขาไม่พร้อมที่จะฟังคำพูดนั้นๆนะคะเป็นคนที่รักระหวังดีกับคนอื่นแต่ว่าคำพูดตรงไปตรงมาไปนิดนึงนะคะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องระวังให้มากๆก็คือระวังคำพูดที่แรงๆขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ